แบบนี้เอาทิ้งไป
ไม่ อันนั้นไม่เกี่ยว
ก็มันสกปรกมันเลอะเทอะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยซักก็ได้เปล่า
Mommy May Tv ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเก็บของด้วยกันนะคะ คือของตอนนี้เยอะมากนะคะ ก็มามา มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะทุกคน คือจริงๆนะแม่เมย์ก็เริ่มเก็บของไปบางส่วนแล้วนะคะ พวกของเล่นจุกจิกของน้องคลีโอพัตรานะคะ คือเก็บไปล้างแล้วเรียบร้อย แล้วก็คือตอนนี้ก็ยังเหลือ หลายอย่างอยู่นะคะ ก็จะเก็บพวกของเล็กๆน้อยๆชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ของน้องคลีโอพัตราเนี่ยคือแบบว่า แม่เมย์ต้องเอาออกมาเก็บมาล้างนะคะ เป็นพวกของเล่นของเด็กจุกจิกอะไรประมาณนี้นะคะ ของสำคัญนะคะ เราขาดไม่ได้ เอกสารเนี่ยสำคัญมากนะคะ เวลาที่เราย้ายบ้าน อันนี้แม่เมย์จะเอาใส่ เอกสารนะคะ ไม่ได้เอาใส่เสื้อผ้านะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าคงจะใส่ลังนะคะ คงจะใส่ไม่หมดนะคะ ถ้าเป็นเสื้อผ้า ฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันจำเป็นจำเป็นเราก็ต้องแยกเอาไว้นะคะ คือตอนนี้ ก็แม่เมย์เนี่ยก็จะ ใช้รถสองคันนะคะ คันหนึ่งเป็นรถหกล้อ แล้วก็คันหนึ่งเนี่ยเป็นรถตู้นะคะ เพราะว่าดาดี้กันดับเนี่ยขึ้นรถไปกับรถขนส่งไม่ได้รถหกล้อเนาะ เราก็เลยต้องจ้างรถตู้แยกไปต่างหากนะคะ เพราะว่าจะได้ให้ดาดี้กันดับนะคะ นอนนอนไปในรถตู้ได้สบายๆนะคะ จะบอกว่า โทรศัพท์วันนี้ คิดถึงสมัยแต่ก่อนเลยค่ะ คือโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นเครื่องของ Daddy กันดับนะคะ เอส ที ซี เห็นไหมคะ ของ เอส ที ซี เครื่องมันเล็กมากฮัลโหล คือจะบอกว่าเครื่องนี้นะคะ เป็นแบบ ความทรงจำ คือตอนนั้นน่ะ ลูกน่ะ เอาไปดิฟกับนมนะคะ เสียดายรูปที่อยู่ในนี้มากเลยนะคะ สมัยแต่ก่อนว่าเครื่องนี้มันใหญ่แล้วนะ แต่ว่าสมัยนี้เครื่องแบบใหญ่มาก เนี่ย ความใหญ่มันเท่านี้ เท่าฝ่ามือเองอะ สงสัยต้องเก็บไปด้วยแล้วก็เช็ดทำความสะอาดไปด้วยเพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่น มันเข้านะคะ มีรูปสมัยแต่ก่อนด้วยอ่ะ นี่ คีโอสมัยแต่ก่อนนะคะ ทำไปดูไปนะคะ นี่ <laughs> สมัยคีโอตอนเด็กๆนะคะ คือแบบว่าแก้มยุ้ยมาก นี่ดูสิคะ แม่เมย์น่ะเป็นคนชอบเก็บของนะคะ เก็บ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 ทุกอย่างนะคะ เก็บจนไม่มีที่เก็บแล้วนะคะทุกคน อันนี้แม่เมย์ตอนเด็กนะคะ ฟันหลอเห็นไหมคะ <laughs> แม่เมย์น่ะเป็นคนชอบเก็บหนังสือเก็บอะไรพวกนี้นะคะ เก็บไปเรื่อยเปื่อยนะคะ Say hi.
Yeah.
Say hi. <laughs>
Hello.
โหมีความรับผิดชอบดีมากเลยอ่ะลูก อ๋อทำความสะอาดให้เขาว่างั้นเถอะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราต้องพ่นน้ำก่อน
พี่โอเราจะทำยังไงกับอันนี้ดีลูก
แพ็คเลย
แพ็คเลยเหรอ
มันไม่มีขยะหรอกมันไม่มีขยะหรอก
โอ้โหขยะเพียบลูก อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราแพ็คก่อน ผ้ามาลูกไปกวาดบ้านให้แม่ก็ได้นะ หรือยังไงหรือจะมาช่วยแม่ตัดสินใจว่าอันไหนมันควรที่จะเอาทิ้ง
ไม่
แบบนี้เอาทิ้งไป
ไม่
เก็บไว้ให้มันรกทำไมอ่ะลูก
ไม่ ก็ไม่เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเช็ดติดลูกไปเอาผ้ามาไอในห้องน้ำอ่ะลูก ไอหนูต้องใส่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำยาใส่นะคะ คือเอาอย่าโยนใส่แบบนั้นแม่จับทิ้งหมดเลยนะ
อันนั้นไม่เกี่ยว
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยก็มันสกปรกนะมันเลอะเทอะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยซักก็ได้ปะล่ะ
แล้วหนูอ่ะไม่ โอ้เก่งจังเลย ทำอะไรคะลูก
ล้าง
โอ้ เอาไว้เก็บของใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วหนูเอาของออกหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปจัดเรียงดีๆนะลูก เราจะได้ มีที่เก็บของย้ายไปบ้านใหม่
เอ๊
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ
จริงเย็นเหลืออีกเก้าวันค่ะ
อีกเก้าวันใช่ไหม มีอะไรอีกลูก เออ ของที่มันไม่จำเป็น
Five, four, three, two, one, go แจ๊เจ๊เจ๊
เขียนว่าเครื่องประดับ
อืม
เข็มขัด ของจิปาถะ ของคีโอ
อ๋ออย่ากดฟังเดี๋ยวนะ อ่ะอีหล่ะ
ไปแล้วทองแดงไปแล้ว
About half year.
ไม่ยอมไม่ยอม
ทองแดงบอกว่าให้ใช้วิธี
อ่ะไปแล้วทองแดงขึ้นรถไปแล้วทองแดงมาขึ้นรถ ไปขึ้นรถกัน ทองแดงขึ้นรถ ไปไหม
ทองแดงบอกว่าอะไรวะเนี่ย
ทองแดงไม่ไป Thank you for
Not, not, not two point
Okay, you too. Thank you for come to help me.
ทองแดงเหลือ
ดีนะ
Take care นะ Take care แล้วก็
แต่โทรศัพท์ให้ป้าเลย
ไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องเหนื่อยมาก ขอให้สบายสบายตลอด
ตลอดนะดูแลกัน
ค่ะโอเคเราเราเดี๋ยวเราก็เจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเยี่ยมวันที่หนึ่ง
โอเคสวัสดีค่ะข้าวเหนียวก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปเลยนะลูกขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ โอเค
บ๊ายบาย
Bye bye, see you. I'd like to find